วันนี้จ่าก็มีเกี่ยวกับอุบัติเหตุเรื่องการยิงปืนใหญ่ในงานวันกองทัพไทย 18 ที่ผ่านมานะครับ โดยเป็นการจัดงานของพลร.9นะครับ มีการยิงสลุดที่อนุสรณ์สถานดอนเจดีย์อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
น่าจะโดนสะเก็ด
มีการจัดปืนใหญ่จากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 19 นะครับจำนวน 4 กระบอกทำการยิงสลุดจำนวน 21 นัด ซึ่งกระสุนที่ใช้ยิงก็จะเป็นกระสุนซ้อมนะครับ
ทหารบาดเจ็บครับ น่าจะโดนสะเก็ดระเบิดเบื้องต้น
แต่หลังจากยิงไปแล้วนัดที่ 17 นะครับได้เกิดการระเบิดขึ้นที่ท้ายปืนทำให้ทหารที่ประจำปืนนะครับได้รับบาดเจ็บแขนขาดและแก้วตาบาดเจ็บ1นายและสลบไป1นายนะครับซึ่งหลังจากเกิดเหตุแล้วนะครับก็ได้มีการนำกำลังพลทั้ง2นายนะครับส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎและได้ทำการรักษาอย่างเต็มความสามารถล่าสุดนะครับกำลังพลทั้งสองนายมีอาการปลอดภัยแล้วครับจากเหตุนี้นะครับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกได้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและได้สั่งการให้มีการระงับใช้กระสุนล็อตนี้แล้วและสั่งให้ตรวจสอบสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ซึ่งสาเหตุก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบจากกรมสรรพาวุธทหารบกนะครับและผบ.ทบ.ยังกล่าวว่าพร้อมจะดูแลกำลังพลที่บาดเจ็บนะครับให้ดีที่สุดเรากลับมาดูปืนใหญ่รุ่นนี้นะครับที่เกิดปัญหาซึ่งที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่
น่าจะโดนสะเก็ดระเบิดป่ะ ทหาร
19นำมาใช้ในการยิงสลุดครั้งนี้ก็คือเจ้า LG1 Mark 1 นะครับที่ผลิตจาก Giat Industry ประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งปัจจุบันก็คือ Nexter นั่นแหละครับที่ผลิตปืนใหญ่ซีซ่าเราใช้กันปืนใหญ่ชุดนี้เข้าประจำการที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 19 เมื่อปี 2555 ก็ไม่นานที่ผ่านมานี่เองนะครับส่วนความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับตามความเห็นของจ่านะครับจะเป็นไปได้ที่ทั้งตัวของปืนเองแต่ลึกๆแล้วจ่าก็ยังคิดว่าปืนตัวนี้ยังประจำการมาไม่นานเท่าไหร่และในส่วนของกระสุนซ้อมที่นำมาใช้ยิงสลุดในคราวนี้นะครับซึ่งสาเหตุทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ต้องรอการสืบสวนของกรมสรรพาวุธทหารบกซึ่งจ่าจะมารายงานความคืบหน้าต่อไปนะครับและจ่าก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับกำลังพลได้รับบาดเจ็บไว้ณที่นี้ด้วยทุกท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์แชร์หัวใจกดติดตามให้จ่าด้วยนะครับแล้วพบกันครับ